ค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาปลูกต้นไม้กันค่ะ วันนี้เรามีเมล็ดคือดอกดาวเรืองค่ะ แล้ววันนี้เรามีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ ที่ขุดดิน แล้วก็มีกรรไกร แล้วก็มีบัวรดน้ำ แล้วก็มีดิน แล้วก็เอาที่ดินกลบค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะต้องเอาเมล็ดตัดค่ะ นี่คือเมล็ดที่เราได้ออกมานะคะ นี่คือเมล็ดดาวเรืองค่ะ แล้วก็จะมาจิ้มกันนะคะ แล้วก็จะมาหย่อนน้ำเม็ดลงไปนะคะ แล้วก็จะใช้หลุมนะคะ ใส่ลงไปฟุบนี้ละหนึ่งเมล็ดค่ะ ตอนนี้ค่ะเราจะเอาดินเนี่ยไปกลบนะคะ
ลองดู อืม
ต่อไปเราจะรดน้ำนะคะ นี่ค่ะ แล้วแล้วเราก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็การปลูกดาวเรืองค่ะ สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย